วันนี้ไปดีมาดี Channel 1928 นะคะ แนะนำอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นั่นคือวิหารโป๊ยเซียนโจวซือ ตั้งอยู่ในที่ดินของมูลนิธิแพทย์ศีลธรรมการกุศลสงเคราะห์เม่งซวงเซียงตั๊ว มูลนิธิแห่งนี้นะคะ เริ่มก่อตั้งเมื่อประมาณกลางปีพุทธศักราช 2501 โดยการนำของคุณประวิทย์เกษตรศิลป์ ซึ่งปัจจุบันนะคะท่านได้ล่วงลับไปแล้วค่ะ คุณประวิทย์ได้พิจารณาเห็นว่าพี่น้องชาวจีนไทยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณคลองดำเนินสะดวกค่ะ ที่มีเขตติดต่อระหว่างสองอำเภอคืออำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร และอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ชาวบ้านบริเวณนี้นะคะ ประกอบอาชีพทำสวนและค้าขายค่ะ มีการไปมาหาสู่กันอย่างยาวนาน ผู้ที่อาศัยนะคะอยู่กันก็หนาแน่นค่ะ แต่ก็มีสุสานสำหรับฝังศพนะคะ ผู้เสียชีวิตเพียงแห่งเดียวเท่านั้น สุสานแห่งนี้นะคะก็มีเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่เศษค่ะ ส่วนการฝังศพก็ไม่เป็นระเบียบ แล้วก็ไม่มีการล้างป่าช้านะคะ อย่างน้อยไม่ได้ล้างป่าช้ามา 60-70 ปีค่ะ ทำให้พื้นที่ที่ฝังศพไม่เพียงพอ คุณประวิทย์ค่ะจึงได้เชิญบรรดาพ่อค้าคหบดีมาปรึกษากัน เพื่อทำการล้างป่าช้า เผาศพไร้ญาติเพื่อเป็นการกุศลนะคะ ที่ประชุมก็ได้ลงมติเห็นด้วยและแต่งตั้งให้คุณประวิทย์เป็นประธานกรรมการ และจัดตั้งกรรมการขึ้น กรรมการนะคะก็ได้ไปติดต่อกับสมาคมพุทธมามกะการกุศลสงเคราะห์แห่งประเทศไทย สำนักงานตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ทางสมาคมก็ให้ความร่วมมือด้วยดีนะคะ โดยการมอบให้เหม่งจิงเซียงตั๊วนะคะ แห่งอำเภอโพธารามเป็นพี่เลี้ยง และทำพิธีอัญเชิญท่านโป๊ยเซียนโจวซือมาดำเนินงานเก็บศพไร้ญาติในครั้งนี้ค่ะ โดยตั้งโรงพิธีที่ลานวัดหลักห้าหรือวัดปราสาทศิลป์นะคะ เริ่มพิธีประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2502 ได้รับชื่อว่าเหม่งซวงเซียงตั๊วในขั้นต้น และเป็นตั๊วอันดับที่ 16 ในเครือของสมาคมพุทธมามกะการกุศลสงเคราะห์ สมาคมพุทธมามกะการกุศลสงเคราะห์นะคะ ก็ได้ส่งสมาชิกในเครือค่ะมาช่วยเหลือร่วมป่าช้าที่เก็บศพไร้ญาติในครั้งนั้นนะคะ ทั้งสองอำเภอประมาณ100กว่าป่าช้าค่ะ ใช้เวลาเก็บศพผู้ไร้ญาตินะคะ และทำพิธีกรรมรวม 64 วัน ได้มีประชาชนจำนวนนับหมื่นคนนะคะ เพื่อออกไปช่วยกันขุดทองหรือขุดศพนะคะ แต่ละวันก็จะมีประชาชนที่มีจิตศรัทธาร่วมไปทำการขุดทองด้วยกันเป็นจำนวนหลายร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ ทางตั๊วจึงได้จัดตั้งโรงทานหุงข้าวอาหารเจเลี้ยงทุกๆมื้อนะคะ เป็นเวลากว่า 64 วัน ใช้ข้าวสารประมาณ 160 กระสอบนะคะ แล้วก็อาหารอื่นๆอีกจำนวนมากค่ะ อาหารและเงินเหล่านี้นะคะ ได้รับการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาค่ะ เมื่อเก็บศพครบทุกป่าช้าครบนะคะ แล้วก็ทำพิธีเผา นำกระดูกที่เหลือจากการเผาไปบรรจุณสุสานส่วนรวมค่ะ ซึ่งตัวนะคะลงทุนไปแสนกว่าบาท รวมค่าใช้จ่ายในการล้างป่าช้า ครั้งนั้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าบาทค่ะ และเงินส่วนที่เหลือจากการล้างป่าช้านะคะ ได้นำมาสร้างตัวชั่วคราวขึ้นเป็นเรือนไม้โดยตั้งชื่อว่าเหม่งซวงเซียงตัว มีเป้าหมายนะคะที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยต่างๆ ช่วยกันทำเก็บศพไร้ญาติ เก็บซากสัตว์ตายตามลำคลองนะคะ มาจัดฝังเพื่อรักษาน้ำในคลองให้สะอาดค่ะ ถ้าเกิดน้ำเค็มนะคะ ก็นำน้ำจืดออกไปแจกจ่ายค่ะ ร่วมกับทางราชการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนะคะ และร่วมกับสมาคมพุทธมามกะการกุศลสงเคราะห์ทำการเก็บศพไร้ญาติตามตัวที่ตั้งขึ้นใหม่ นอกจากนั้นค่ะยังเปิดเป็นโรงเจ บูชาท่านเทพโป๊ยเซียนโจวซือนะคะนำคำสอนของเทพเจ้ามาปฏิบัติ ในแต่ละปีค่ะ ทางตัวก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นนะคะ เงินที่ใช้จ่ายนี้นะคะก็ได้มาจากผู้บริจาคที่มีทำการสมทบนะคะ รายได้จากสุสานบ้านนะคะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2503 เหม่งซวงเซียงตัวได้ขออนุญาตจากกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งเป็นมูลนิธิและตั้งชื่อว่า มูลนิธิแพร่ศีลธรรมการกุศลสงเคราะห์ มูลนิธินะคะได้ดำเนินการนโยบายช่วยเหลือประชาชนตลอดมาค่ะ จนเป็นที่เชื่อถือของประชาชนชาวดำเนินสะดวก บ้านแพ้วและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ จนกระทั่งมาในปีพุทธศักราช 2513 มีการเก็บศพไร้ญาติขึ้นอีกครั้ง หลังจากเสร็จงานทางมูลนิธินะคะ มีเงินเหลือประมาณ 200,000 บาท จึงได้นำเงินไปฝากธนาคารไว้เป็นทุนเพื่อขยายงานต่อไป ในปีพุทธศักราช 2514 ทางมูลนิธิได้ซื้อที่ดินตำบลวัดโคก อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ รวมเนื้อที่ 143 ไร่ เพื่อจัดเป็นสุสานเพิ่มเติมอีกหนึ่งแห่ง จัดสร้างศาลาพักศพหนึ่งหลัง เจาะบ่อน้ำบาดาลหนึ่งบ่อ ลงทุนเดินสายไฟจากถนนทางหลวงเข้าไปหาศาลาพักศพและอื่นๆนะคะ รวมเงินทุนประมาณ 1,300,000 กว่าบาทค่ะ ประมาณปีพุทธศักราช 2517 ได้มีผู้มีจิตศรัทธา 4 ท่านนะคะ คือนายยงเกียรติ เกียรติศรีราธารา 2. นายสุชาติ โชติวิทยกุล 3. นายกำชัย ชีพชัย อิสระ 4. นายสิงห์พร กายพันเลิศ ทั้ง 4 ท่านนะคะ ได้ร่วมกันซื้อที่ดินยกให้กับมูลนิธิ มีเนื้อที่ประมาณ 4 ไร่สำหรับให้มูลนิธิใช้ก่อสร้างตัวถาวรค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2520 ค่ะ ทางคณะกรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์ในการจัดสร้างตัวใหม่ ในกลางปีพุทธศักราช 2522 ได้ทำการพิธีวางศิลาฤกษ์ใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปีนะคะ ทุกๆ 10 ปีค่ะ ทางมูลนิธิจะจัดพิธีเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าขึ้น มูลนิธิแพร่ศีลธรรมการกุศลสงเคราะห์ มีวิหารโป๊ยเซียนโจวซือ หรืออี่เยี่ยงไท้นะคะ เป็นอาคารสองชั้นสถาปัตยกรรมแบบจีน ชั้นล่างมีรูปเคารพเทพเจ้าหลายองค์นะคะ ได้แก่ ซำเสี่ยฮุกโจ้ว ชั้นบนได้แก่โป๊ยเซียนโจวซือ หรือแปดเทพ ตามความเชื่อในลัทธิเต๋าของจีนนะคะ แปดเทพเป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนนับถือมาช้านาน นับเป็นหนึ่งในบรรดาเซียนนับร้อยๆองค์ของจีน ชาวจีนนะคะมีความเชื่อกันว่าเซียนทั้ง 8 องค์นี้นะคะ เป็นผู้อำนวยโชคลาภและความร่ำรวย ซึ่งแต่ละองค์ค่ะก็มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แตกต่างกันออกไป สำหรับท่านใดที่ต้องการมาสักการะขอพรนะคะ ที่มูลนิธิแพร่ศีลธรรมการกุศลสงเคราะห์เม่งซวงเซียงตั๊ว สามารถเดินทางมาได้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว ริมคลองดำเนินสะดวกและคลองอ้อมใหญ่นั่นเองค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ